ต่อไปนะครับขอเชิญพบกับผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห พี่เวียพูดซะเขินเลย
ต้องมีการทายใจนะฮะพี่เวีย
ซึ่ง ยากมาก
เพราะว่า
เออ
เพราะว่า
เบลชอบกินมาก ชอบกินทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ซึ่งเราจะไม่รู้เลยว่าอะไรคืออันดับหนึ่ง ของของกินที่เขาชอบ
ค่ะ
จริงเหรอมันยากมาก
มันยาก ใช่ครับแต่ต้องพยายามใช้สมาธินิดนึงนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากถ้าตอบผิด หรือตอบถูกตอบผิดก็แค่โดนดุตอบถูกแค่เสมอตัว คือมันไม่มีทางดีแน่นอน
น้อยครับผมโอเคครับมาข้างหน้าครึ่งก้าวนะครับผม โอเคครับผม 1 2 3
ครับ
โอเคขอเป็นแบบท่าเมื่อกี้นะโอเคครับพี่ครับ โอเคกันเลยนะครับ สวยครับ สวยครับ โอเคนะครับ
ก็พอดีแบบอย่างงานนี้ก็คือโชคดีมากที่ก็แบบว่างพอดี
ค่ะเขินไหมคะพี่เวียร์หรือว่าชินแล้วออกงานคู่กัน
ก็ชินนะครับ
อืม
ก็จากที่สัมภาษณ์
อ่า
ที่พูดคุยบนเวทีก็จะรู้แล้วว่าแบบ เราก็จะแบบสบายๆทำงานทำหน้าที่ของเราซึ่งแบบ ก็มีความเป็นตัวเราด้วยแกล้งกันนิดหน่อยสนุกสนานแล้วก็ ช่วยกันทำงานครับ ช่วยกันนะครับ ก็อย่างที่บอกครับก็ไม่รีบเนาะคือก็ อยากให้แบบ เราทำงานตรงนี้ให้ได้แบบนานที่สุดคือไม่ได้โฟกัสว่าถ้าสมมุติว่าในอนาคตจริงๆอะไรเงี้ย มันจะกระทบกับงานหรือเปล่าจริงๆก็คงไม่ได้คิดขนาดนั้นแต่แบบณปัจจุบันผมรู้สึกว่าแบบน้องก็ยังมีความสุขกับการทำงานแบบ
อืม
มากถึงมากที่สุด
อ่า มากแบบมากตัวกอไก่ละ
ชอบมากมีความสุข
เบลล่าชอบทำงานมาก
มีความสุข มีความสุขในการทำงานก็
จ้างได้
เต็มที่นะครับพรีเซนเตอร์อะไรก็จ้างเขาไปหมดแล้วฮะ
จริงๆคู่เรามีคุยกันบ้างไหมคะพี่เวียร์เอาดีๆ
ไม่เลยครับ
อืม
ไม่คุยเลยครับก็ เอาเป็นว่าพยายามหาเวลาแล้วก็ ไปทริปทำงานแต่ละครับ
ในการชีวิตคู่แบบ
ได้ค่ะ วางแผนวางแผน
จะมีข่าวดงข่าวดีอะไรอย่างเงี้
โอ้โห
คิดไปคร่าวๆบ้างไหม
ย
ไม่
ว่า
ครับอย่างก็คือผมเดาว่าน้องก็คงแบบก็คงอยากจะแบบทำให้แบบเหมือนกับทุกอย่างดูสบายก่อนในเรื่องของการบ้านเรื่องต่างๆครอบครัวที่น้องต้องดูแลผมก็
กี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คุยอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่ามันก็เรื่อยๆเนาะ
แต่เหมือนกลายเป็นคู่ที่หลายๆคนบอกว่าแต่งสักทีแต่งสักทีแต่งสักทีเราพอจะรู้ไหมว่ากระแสเยอะมากว่าอยากให้เรา
เดี๋ยวนะครับมิวก็ยังเซอร์ไพรส์ได้เลย
อ้าว เวียพูดแล้วนะ
คู่เราก็คือจะมาเซอร์ไพรส์เหมือนเขา
เราก็อาจจะเซอร์ไพรส์แบบสื่อมวลชนว่าฮะ ไม่อีกเหรอเนี่ย ทำไมนานจัง
อาเบลล่ะคะลูกพร้อมไหมคะกับตัวเราหรือมีคิดไว้บ้างไหมกับเรื่องนี้
ค่ะ ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ เพราะว่าคือยังมีงานยังมีโปรเจกต์อะไรที่ยังต้องทำอยู่ด้วย
โปรเจกต์เยอะโปรเจกต์เยอะ
ใช่ค่ะ ยังมีงานที่เหมือนแบบเราล็อกคิวเราจองคิวเอาไว้ล่วงหน้าเยอะๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นก็คือคงต้องรอก่อนจริง ๆ ถ้าจะมีวันนั้น
แล้วถ้ามีเซอร์ไพรส์เข้ามาล่ะ <laughs> สมมติจะเซอร์ไพรส์
คงไม่มีอะครับ เซอร์ไพรส์กันเอง
เออจริงๆเรา
ก็
เอ๊ะรอไปสิอ้าวไม่มีเซอร์ไพรส์อย่างงี้
อ่ะจริงเบล